อวดผีพุธนี้พบกับเรื่องราวของคุณลุงที่ขับรถหลงไปไกลจนถึงป่ายางอาถรรพ์จังหวัดเลยซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าถูกผีจ้างให้ขับรถมาส่ง
ขึ้นไปบนภูเขาค่ะให้ขับรถขึ้นไปบนภูเขา แล้วมันไปติดกับก้อนหินแกเลยเอารถลงมาไม่ได้แกก็เลยเดินลงมา
ปฏิบัติการล่าท้าผีกับคนเลี้ยงผีเอ๋เชิญยิ้มและจอยชวนชื่นที่บ้านร้างฆาตกรรมทิ้งศพจังหวัดฉะเชิงเทรา
เห็นอะไรอยู่
เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่หน้าพี่เอ
บอกว่าถ้าเขาอยู่นะให้เขาไปอยู่ตรงหน้ากล้องเลยจะได้เห็นทั่วกัน
ถ้าเหมือนพี่จอยรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวให้พี่จอยพยักหน้าครับ
และจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณจอยชวนชื่นห้ามพลาด ประสบการณ์ขนหัวลุกของคุณเหลือเฟือมกจกห้ามพลาด
ปิ้งคือผม อย่างเงี้ยแล้วก็มองตาม